Geely EX5 SUV Crossover ไฟฟ้าสุดคุ้มที่ไม่น้อยหน้า Atto 3 จัดเต็มทุกฟังก์ชันและเทคโนโลยีเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดู หากพูดถึงค่ายรถยนต์ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่อีกค่ายที่น่าจับตามองนะก็คือค่าย Geely Auto ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีและราคาที่เข้าถึงได้สุดคุ้มกับเจ้าตัวรถยนต์ไฟฟ้าที่เปิดตัวรุ่นแรกในบ้านเราก็คือ EX5 นะ SUV Crossover ซึ่งรุ่นนี้นะอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีของทาง Geely ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม GEA นะคือแพลตฟอร์มที่พัฒนาโดยทาง Geely หรือแบตเตอรี่ LFP Short Blade นะครับที่มีความปลอดภัยสูงทนทานน้ำหนักเบานะครับรวมกระทั่งใช้เทคโนโลยี Cell to Body นะครับก็คือเอาแบตเตอรี่แพ็คมาเป็นโครงสร้างของรถช่วยเพิ่มความแข็งแรง และทำให้จุแบตเตอรี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนเป็น Galaxy 11 in 1 Intelligent Electric Drive ที่ผสานเทคโนโลยีในมอเตอร์ขนาดเล็กน้ำหนักเบาแต่ทรงพลังอย่างตัวนี้นะมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหน้า 218 แรงม้า อัตราเร่ง0ถึง100 อยู่ที่ 6.9 วินาที ความเร็วสูงสุด 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อรวมกับเจ้าตัวแบตเตอรี่นะฮะวิ่งได้ไกลถึง 495 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ ส่วนภายในรถต้องบอกว่ากว้างขวางมากเลยนะฮะ มีพื้นที่เก็บของไม่ว่าจะเป็นลิ้นชักใต้ช่องแอร์ด้านหลัง ลิ้นชักใต้เบาะหลัง ห้องเก็บสัมภาระแบบ 3 ชั้น พร้อมพื้นที่เก็บของท้ายรถนะฮะ จุได้ถึง 1,877 ลิตร เสริมด้วยประสบการณ์ความบันเทิงนะ Flyme Sound ระบบเสียงคุณภาพสูง 16 ตำแหน่ง สิ่งที่เป็นไฮไลท์ภายในรถเลยนะ ก็คือเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกนะ อย่างเจ้าตัวเบาะนั่ง Marshmallow Seat ที่มาพร้อมกับที่รองน่องและระบบนวดถึง 8 จุดปรับไฟฟ้าได้ 6 ทิศทาง และเบาะหน้ากับหลังมีระบบอุ่น และเป่าลมเย็นได้ถึง 3 ลำดับ นอกจากนี้ใครที่กังวลว่าเฮ้ยรถไฟฟ้าจีนเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ย้วยก็เด้งนะฮะซึ่งอันนี้นะเขามีการปรับ feeling การขับขี่เวอร์ชันประเทศไทยที่ได้รับการปรับปรุงช่วงล่างใหม่โดยกลุ่มธนบุรีนะฮะเพื่อให้เหมาะสมกับการขับขี่ของคนไทยทั้งเหล็กกันโคลงชุดคอยล์สปริงและโช้คอัพปรับมาให้เหมาะสมกับคนไทยแล้วสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัว EX5 SUV Crossover ไฟฟ้าจากเครือ Geely Auto เขาบอกมีโปรโมชั่นพิเศษนะ รุ่นโปรนะครับ มีส่วนลดจาก 899,000 บาท ลดไปเลย 100,000 เหลือ 799,000 บาท ส่วนรุ่นท็อปนะฮะหรือรุ่น Max จาก 989,000 บาท เหลือเพียง 929,000 บาท ลดไป 60,000 นะ ซึ่งแคมเปญนี้เฉพาะใน motorshow 2025 ครั้งนี้เท่านั้น ใครเล็งรุ่นนี้ไว้บอกเลยอย่าพลาด